แพนทำให้พี่ไม่ได้จริงๆ แพนเค้กยอมพูดเผยชีวิตหลังแต่งเรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักหลังแต่งงานของแพนเค้กเขมนิจและรองผู้กำกับหมีพลตำรวจโทดรศักดิ์สุนทรเปรมานนท์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวสวยคนดังแพนเค้กเขมนิจและรองผู้กำกับหมีพลตำรวจโทดรศักดิ์สุนทรเปรมานนท์หลังจากแต่งงานก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันส่วนข่าวดีเรื่องทายาทก็ต้องรอลุ้นกันเพราะทั้งคู่เริ่มศึกษาข้อมูลรวมถึงเรื่องฝากไข่แล้วด้วยล่าสุดสาวแพนเค้กได้เปิดใจให้สัมภาษณ์รีวิวชีวิตหลังแต่งงานกลายเป็นศรีภรรยาเต็มตัวเหมือนเดิมค่ะเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นการดูแลกันมากขึ้นห่วงใยใส่ใจเป็นการนึกถึงกันมีอะไรให้ถามไถ่กันเดี๋ยวนี้มีเช็คคิวงานกันว่าทำอะไรยังไงบ้างจะได้ล็อกคิววันที่ตรงกันหรือวันไหนที่เราไม่ทำงานเป็นเรื่องของเวลาเสียมากกว่าเหมือนเริ่มต้นปีเริ่มเข้าสู่ระบบทุกอย่างตอนนี้ก็พยายามปรับกันให้เราสามารถจะมีเวลาด้วยกันไม่ให้รู้สึกว่ายุ่งกันจนเกินไปก็ต้องมีเวลาให้กันทำงานทำหน้าที่กันก่อนถ้ามีเวลาเราก็จัดสรรให้กันคิดว่ามันมีอยู่แล้วแหละเขาก็อยากจะมีเวลาอยู่บ้านทานข้าวง่ายๆกับข้าว สองถึงสาม อย่างโอเคจบมีลูกหมาอยู่ด้วยเราก็โอเคกันแล้ววันไหนไม่ได้จริงๆก็ถามให้ซื้ออะไรมาฝากไหมมีอะไรมาเผื่อไหมให้เตรียมอะไรไว้ให้หรือเปล่าถามว่าแบ่งหน้าที่พ่อบ้านแม่บ้านกันยังไงแพนเค้กบอกว่าไม่มีช่วยกันคนละอย่างแล้วกันค่ะพี่หมีเองก็ไม่ได้เกี่ยงอะไรก็ทำได้แล้วแต่ใครมีเวลาจัดสรรยังไงแพนจะมีไม่ขอทำกับข้าวก็รู้ถ้าทำเองควรกินเองดีกว่าถ้าเอาอร่อยพี่หมีทำดีกว่าก็จะมีสั่งมาทานกันก็น่าจะโอเคกว่าหรือบางทีพี่หมีเขามีเมนูพิเศษที่เขาอยากทำพอพี่หมีเห็นท่าที่เราโชว์ฝีมือก็บอกว่าไปจัดโต๊ะน่าจะสวยกว่าเอาเป็นว่าเราอาจจะไม่มีความถนัดไม่ใช่ทางเราแล้วเราเองก็ไม่ลงเรียนอย่างจริงจังเลยคิดว่าเราถนัดจัดโต๊ะอาหารน่าจะโอเคกว่าล้างจานได้ช่วยกันแบ่งเบาหน้าที่กันก็มีความสุขไปอีกแบบ